กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง คนเราแปลก แบกหมาแมวมาปล่อยวัด นำเอาสัตว์มาให้ได้ปวดหัว แม้บางคนข้นแค้นแสนมืดมัว ยังนำตัวมั่วเข้าเคล้าหาธรรม บวชมาแล้วแน่วแน่และแก้ไข ที่เป็นไปได้ทำดีนี้ดีล้ำ ดีไม่ดีมีตนรู้ดูประจำ จงตอกย้ำดีหรือชั่วตัวรับเอง